หวัดดีนี่ม้าเองนะ วันนี้ม้าพาดูโอคนใหม่ของม้า
เฮ้ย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 แม่พาหม่าม้ามาออกรายการบ้างจะได้รู้ว่าเนี่ยคือแม่เดียวกันเนาะ
อ่าใช่
และจริงจะบอกให้นะโค้ชฉันเป็นลูกรักของแม่
ใช่
แกเป็นลูกเก็บมาก
เขาเดี๋ยวเขารู้อย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขารู้
มาชอบกินอะไรจ๊ะ
สมองอย่างม้าเนี่ยมันต้องปาเงินอย่างเดียวเลยเนี่ยฉลาดเห็นไหมโค้ชต้องกินนะ
ครับ
โค้ชสมองโค้ชยิ่งเบอร์เบอร์อยู่คัดมาเร็วมาชิมของม้าหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนกับเขาไหมนี่ถอดสูตรมาจากในเน็ตเลยนะเป็นไงกินผ่านไหม
น่ากินมากเลย
น่ากินมากเลยอ่ะชิมดูสิเอาฟังเสียงก่อนกรอบเป็นไงกรอบไหม
อืม
อืม
เมื่อวานมีน้องที่ออฟฟิศซื้อมาให้กินไง
อ่าอ๋อเหรอ จริงเปล่า
จริง
เหรอ
จริง
โหดีใจจังเลยนี่สูตรของมาม่าใช้ได้กลับบ้านไหมเนี่ย
เอามาทำให้เปล่า อะไร
ผัดข้าวเพิ่ม
ทำไมผัดข้าวเพิ่ม
มีคนออเดอร์กลับบ้าน
เฮ้ยวันนี้เอาได้กลับบ้านเลยเหรอ
ไม่พอเลย
กินหมดโอ้ชอบจริงครับโอ้ โอ้
แล้ววันนี้หม่าม้าจะเลี้ยงโต๊ะเท่าไหร่ดีครับมา
หมื่นกว่าก็แล้วกันไหนไหนเลี้ยงไหนไหนเลี้ยงก็เลี้ยงทั้งทีอาหารบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้กินบ่อยๆถ้าเรากินคนเดียวมันไม่อร่อยหรอกของอาหารบางอย่าง
และต้องบอกครับว่าแม่ผมเนี่ยไม่ได้ใจป้ำแบบนี้ทุกวันคนเป็นแม่นะครับถ้าเพื่อนมาเมื่อไหร่จะหน้าใหญ่ทันที
มาชมคุณมันนี่ของมาม่าก่อนนะเนี่ยคนเราเรียกว่าบ้านนี้อะไรยังไม่รู้นะแต่เวลาถ้าพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองชื่อมานี่มานี่มานี่นี่แหละ
กำลังรออิงทำนะครับก็มีการหลบพัชชิอีกแล้วกินอะไรกินอะไร
กินขนมปังสายแป้ง
โอ้โหขนมปังทำไมอันนี้ดูน่ากินจังเลยอ่ะ
อิงเขาสั่งมา
กินเลย
อืมอร่อยมากสายแป้งนะ
มาสายแป้ง
อืมอร่อยสาวโรงงานชื่อฉันธนาถ่ายไปอวดเพื่อนเมื่อเช้าเอากระเพาะปลาน้ำแดงมาอวดเราเดี๋ยวเราจะเอาเป็ดปักกิ่งส่งไปอวดเขาเลย
อันนี้คือเป็นการถ่ายทำเปล่านี่คือชีวิตจริงนะครับ เราอยู่ในจุดที่พ่อแม่เราห้ามเรากินข้าวก่อนเขาแล้วเขาต้องถ่ายรูปก่อนที่บ้านเนี่ยถึงจุดที่เราต้องชวนเขากินข้าวนะตอนนี้มันกลับแล้วไงเมื่อก่อนเขาตามเรากินข้าวแบบโค้ชกินข้าวก่อนถึงเล่นเกมเดี๋ยวนี้มากินข้าวก่อนถึงเล่นเกม
โค้ชอย่าเอาความจริงมาพูดกับม้าได้ไหมเรื่องนี้เดี๋ยวทำ stand-in พี่คัดตรงนี้เลยนะคัดเป็นไงบ้างช่วงนี้ฮะ อ๋อเหรออ๋อประมาณนั้นอะไรประมาณนี้ What do you do What do you do I am mama I am mama What do you do What do you do Happy retire Happy retire อาบน้ำไหม อาบน้ำแล้วเดี๋ยวแชมพูจะเข้าไหมเนี่ยเออมาสระผมด้วยแชมพู
เต้าซี่คืออะไรครับมา
เต้าซี่ก็คือถั่วชนิดหนึ่งนะเป็นเกลืออยู่ข้างในอ่ะหมักเป็นปีเลยนะ
แล้วเต้าซี่กับเต้านมอะไรเค็มกว่ากันครับ
โอ้โหมาว่าแนทน่าจะชำนาญกว่ามานะเรื่อง หนึ่งสองสามตึ๊ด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 อ่ะเปิดเพลง Five into the moon
อ่าฮะ ดาดาดา
อ่าฮะอ่าฮะ ดาดาดา อ่าฮะ
What do you do
What do you do เสือร้องไห้